สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มนาโซ่อีกเหมือนเดิม วันนี้มานี่ครับพี่น้อง ตำบักหุ่งครับ ตำใส่มะกอก ตำแบบบ้านๆ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย แล้วก็ปลารด เดี๋ยวสิทอดปลารด ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่ครับ เดี๋ยวรอนึ่งข้าวเหนียวแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวนึ่งใกล้จะสุกแล้วครับ โอ้ สุกแล้ว แล้วเราก็จะมาทอดปลารดกัน แซ่บกินกับตำบักหุ่งครับพี่น้องครับ รอติดตามชมครับ นึ่งข้าวเสร็จแล้ว ทอดปลารดต่อพี่น้อง ทอดปลารดกินกับตำบักหุ่งแซ่บ มันร้อนแล้วก็นี่เลย ปลารดเราเลย ทอดหมดเลย เมื่อวานไปตลาดนัด เจอปลารดมาพี่น้อง ปลารดแดดเดียว ทอดกินกับข้าวเหนียวกับตำบักหุ่ง เบาไฟ น่าจะได้แล้วครับ ก็ต้องทอดนานนะ เดี๋ยวมันจะกรอบเกินไป พอแล้ว ปิดไฟเลย แล้วก็ใส่จาน นี่เรียบร้อยครับ นี่ได้เสร็จเรียบร้อยครับ ปลารดทอดตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง มา มา มากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ